Samila, South Thailand paradise, where young hearts come to play beside the sea.
Samila, I give my heart away on a sunny day beside the sea. Beneath the swaying pine tree, beside the crystal sea, a Songkhla girl is waiting there, waiting patiently. Samila, I give my heart away on a sunny day, ไกลไกลทะเล Samila, South Thailand paradise, where young hearts come to play beside the sea.
Samila, I give my Heart away on a sunny day beside the sea. Beneath the swaying pine tree, beside the crystal sea, a Songkhla girl is waiting there, waiting patiently. Samila, I give my heart away on a sunny day. ไกลไกล
อ่า อ่า ครับร้านติ่มซำ โอ้ทำมันสวยมากเลย ครับครับ เดี๋ยวโอ้ยนี่ถ่ายบันไดเนี่ยเดี๋ยว สวยมากนะครับสวยมากหลังนี้นะครับอยู่สายหนึ่งย่านเมืองเก่านะครับ ย่านเมืองเก่าหาดใหญ่นี่ ครับ ครับครับ นี่คุณนิพัฒน์ อันนี้ พระเสนียานุสรณ์โอ้รวบรวมหาดใหญ่ไปหมดเลยเนี่ย
ใช่
อ่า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 
ชิงหยงอะไร
อ่าอ่าอ่า
นิพัฒน์
อ่า ครับ ประวัติของนครหาดใหญ่ไปหมดเลยนะครับ นะครับ คุณพระเสนียานุสรณ์คุณนิพัฒน์นะครับ
โครงการก่อสร้างสะพานลอยหาดใหญ่โดยอานันท์ในอานนท์เธียเตอร์
ครับ ครับ สมบูรณ์มากนะครับตรงนี้ครับอยู่สายหนึ่งนะครับร้าน ติ่มซำ นี่นะครับ
โอ้แต่ว่าหายาก
นี่ไงเดิมๆในวัดศรีสาร
นี่เราต้องมากินบะหมี่
ครับ
อย่างเดียว
ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านหาดใหญ่ติ่มซำครับ
อ๋อครับหาดใหญ่ติ่มซำบ้านเลขที่
ครับเชิญได้ ประเทศ131ครับ
อ๋อครับเช็คอินได้นะครับบ้านเลขที่131ถนนนิพัฒน์อุทิศ1นะครับ ครับ
ยินดีครับเชิญแวะมาได้ครับ
ครับ ครับผมเปิด
เปิด7 โมงถึงบ่าย 2ครับผมวันธรรมดานะครับเสาร์อาทิตย์เปิด7 โมงถึง1 ทุ่มครับ
โอเคครับโอเคครับ